ทำไมถึงเกิดมายากจน ใครรู้แล้วจะรวยทุกชาติไป สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับในวันนี้ไลสาระชาแนลก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับนิทานธรรมบททำไมเกิดมาจนวิบากกรรมคนจนต้องเผชิญในครั้งหนึ่งมีขอทานคนหนึ่งออกขอทานทุกวันเขาอยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานเก็บตุนเอาไว้เพราะเขากักตุนเสบียงมาหลายปีแต่ยุ้งฉางของเขาก็มีเพียงข้าวสารนิดหน่อยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นเช่นนั้นเขาจึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุคืนวันหนึ่งเขาแอบอยู่มุมหนึ่งของบ้านและจ้องไปที่เสบียงในที่สุดเขาเห็นหนูตัวใหญ่มาขโมยกินเสบียงของเขา เขาโกรธมากตะโกนไปที่เจ้าหนูว่าบ้านคนรวยมีอาหารเยอะแยะแกทำไมไม่ไปกินทำไมมาเจาะจงกินอาหารบ้านข้าที่กักตุนมาด้วยความยากลำบากเจ้าหนูเลยพูดขึ้นว่าชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่8ส่วนเดินให้ทั่วล่าก็ไม่สามารถมีข้าวได้ครบถังขอทานถามเจ้าหนูทำไมเป็นเช่นนั้นเจ้าหนูตอบว่าข้าก็ไม่รู้เจ้าไปถามพระพุทธองค์ดูสิในทันใดนั้นขอทานจึงตัดสินใจเดินทางไปทางทิศตะวันตกเพื่อทูลถามว่าเหตุผลอันใดหนอถึงมีชะตาชีวิตเช่นนี้เจ้าขอทานก็ออกเดินทางเขาขอทานระหว่างทางเดินทางไปไกลมากวันหนึ่งเขาเดินจนฟ้ามืดมัวดินถึงจะพบบ้านคนหลังหนึ่งรีบไปเคาะประตูมีพ่อบ้านเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเขาบอกขอข้าวกินหน่อยพอดีเศรษฐีเจ้าของบ้านออกมาเห็นเข้าเลยถามขอทานว่ามืดอย่างนี้แล้วทำไมยังเดินทางอยู่อีกขอทานจึงเล่าชะตาชีวิตให้เศรษฐีฟังบอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธเจ้าเศรษฐีได้ฟังดังนั้น รีบเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้านให้เสบียงและเงินจำนวนหนึ่งขอทานถามว่าทำไมทำเช่นนั้นเศรษฐีจึงเล่าเหตุผลให้ฟังว่าลูกสาวข้าอายุ16แล้วยังพูดไม่ได้เลยเราขอร้องให้เจ้าช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธเจ้าให้ด้วยท่านเศรษฐีเคยสาบานว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวพูดได้เขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนนั้นขอทานได้ฟังดังนั้นคิดว่าไหนๆก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้วเราก็ถือโอกาสช่วยถามให้เขาก็ได้ขอทานจึงรับปากจะถามให้ขอทานเดินทางต่อไปผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่าเดินถึงเขาลูกหนึ่งเห็นวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่มมองเห็นพระชราแก่รูปหนึ่งมือถือไม้เท้าดีบุกท่าทางแก่มากแต่ดูกระฉับกระเฉงพระชราให้น้ำดื่มแก่เขาและบอกเขาให้พักผ่อนสักครู่แล้วถามว่าเขาจะไปไหนขอทานบอกจุดหมายที่จะไป พระชรารีบจับมือขอทานไว้และพูดว่าขอร้องเจ้าต้องช่วยถามพระพุทธองค์ให้หน่อยข้าเข้าฌานฝึกฝนมา500 ปีกว่าแล้วตามหลักควรจะขึ้นสวรรค์แล้วทำไมยังบินขึ้นไปไม่ได้ขอทานก็เลยรับปากพระชราเจ้าขอทานเดินไปข้างหน้าผ่านห้วยหนองคลองบึงน้อยใหญ่ขอทานมาถึงริมแม่น้ำสายหนึ่งในแม่น้ำไม่มีเรือสักลำขอทานร้อนรนใจจะทำอย่างไรดีจะข้ามไปยังไงขอทานร้องไห้และพูดว่าหรือว่าชีวิตข้าจะต้องลำบากเช่นนี้หรือทันใดนั้นเต่าตัวใหญ่แก่ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นเหนือน้ำเต่าแก่พูดภาษาคนได้ถามขอทานว่าเจ้ามาร้องไห้ที่นี่ทำไมขอทานเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเต่าแก่พูดกับเขาว่าข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมา 1,000 ปีแล้วตามหลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้วทำไมยังเป็นแค่เต่าแก่ตัวหนึ่งถ้าเจ้าไปพบพระพุทธองค์ช่วยถามให้ข้าด้วยข้าจะให้เจ้าขี่ข้ามแม่น้ำไปยังฝั่งตรงข้ามขอทานรับปากด้วยความดีใจ ขอทานเดินทางไปจำไม่ได้ว่าอีกกี่วันแต่ก็หาพระพุทธองค์ไม่เจอคิดในใจว่าพระพุทธองค์อยู่ไหนหนอแดนสุขาวดีน่าจะถึงแล้วขอทานเสียใจมากเลยพลอยหลับไปแบบงุ่นงงในทันใดนั้นพระพุทธองค์ปรากฏขึ้นขอทานดีใจมากพุทธองค์ถามขอทานว่าเจ้ามาไกลขนาดนี้น่าจะมีคำถามอะไรที่สำคัญมากใช่เจ้าค่ะข้าน้อยจะถามคำถามหลายคำถามหวังว่าท่านจะช่วยอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้พุทธองค์ตอบว่าได้สิแต่มีเงื่อนไขหนึ่งนะเจ้าถามได้สูงสุดแค่3คำถามเท่านั้นไม่เคยมีใครถามเกิน3คำถามมาก่อนขอทานตอบตกลงคิดในใจว่าข้าจะถามคำถามไหนหนอขอทานรู้สึกว่าคำถามของตนเองช่างไม่มีความสำคัญเลยเจ้าเต่าแก่เข้าฌานมา 1,000 ปีแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายคำถามเขาน่าจะลองถามดูพระชราปฏิบัติมา500 ปีแล้วก็ลำบากมากคำถามเขาก็น่าจะถามดูลูกสาวเศรษฐีช่างน่าสงสารพูดไม่ได้แล้วจะได้แต่งงานได้อย่างไรคำถามของเขาก็น่าจะถามดูแล้วขอทานจึงไม่ลังเลที่จะถามคำถามที่หนึ่งพุทธองค์ตอบว่าเต่าแก่ไม่ยอมสละกระดองของมันก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ในกระดองของเต่ามีไข่มุกราตรีอยู่24 เม็ดถ้ามันยอมสละกระดองมันจะกลายเป็นมังกรได้คำถามที่สองท่านตอบว่าพระชราถือไม้เท้าวิเศษทั้งวันในใจพะวงแต่ไม้เท้าว่าเป็นของวิเศษใช้ไม้เท้าเคาะบนพื้นหนึ่งทีบนพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส ถ้าหากพระชรายอมโยนไม้เท้าทิ้งเขาก็จะขึ้นสวรรค์ได้แล้วเจ้าขอทานดีใจมากจึงถามคำถามที่สามท่านตอบว่าถ้าเด็กสาวได้พบคนที่เธอรักเธอก็จะพูดได้เองและทันใดนั้นพุทธองค์ก็หายไป เจ้าขอทานรู้สึกว่าปัญหาของตัวเองไม่มีอะไรสำคัญเลย กลับไปขอทานตามเดิมดีกว่า แล้วก็รีบเดินทางกลับ ขอทานกลับมาถึงริมแม่น้ำ เต่าแก่คำนวณว่าขอทานน่าจะมาถึงแล้ว จึงรีบถามว่าพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไร ขอทานพูดว่าเจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อน ข้าจะเล่าให้ฟัง เต่าพาขอทานข้ามแม่น้ำ ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง เต่าฟังแล้วเข้าใจทันที จึงถอดกระดองออก ยกให้ขอทาน แล้วพูดว่าในนี้มีไข่มุกราตรี 24 เม็ดเป็นของที่หามิได้แล้ว สำหรับข้าไม่มีประโยชน์แล้ว ข้าขอยกให้เจ้า เต่าแก่จึงกลายเป็นมังกร บินหายไป ขอทานรับเอาไข่มุกราตรี 24 เม็ด รีบเดินทางกลับมาถึงบนเขา พบกับพระชลา พระชลารีบถามว่าพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไร ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชลาฟังแล้วดีใจมาก จึงมอบไม้เท้าวิเศษให้ พระชลาจึงขี่เมฆบินขึ้นท้องฟ้าแล้วหายไป ขอทานเดินทางมาถึงหน้าบ้านเศรษฐี ทันใดนั้นมีหญิงสาววิ่งออกมา และตะโกนเสียงดังว่า คนที่ไปถามพุทธองค์กลับมาแล้ว เศรษฐีก็วิ่งออกมา เขาตกใจมากที่อยู่ๆลูกสาวเขาพูดได้ ขอทานถ่ายทอดคำตัดของพุทธองค์ เศรษฐีดีใจมาก จึงให้ลูกสาวแต่งงานกับขอทาน มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ ความรักที่ให้ออกไป ความรักก็จะย้อนกลับคืนมา ความสุขที่ให้ออกไป ความสุขก็จะย้อนกลับคืนมา คิดเผื่อคนอื่น ย่อมจะต้องมีคนคิดถึงคุณ นี้คือเหตุและผล นี้คือกฎเกณฑ์ ขอให้จำไว้เสมอว่า เมื่อให้สิ่งดีๆแก่ใคร คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมาเช่นกัน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ